ถือได้บ่ นะ นาตาเซีย ถือได้บ่ ถือบ่ได้สิถือให้ ถือได้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โทรมาหาแล้วเด้อ
ครับ
เป็นจั่งใดมื้อนี้
มื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่
มื้อนี้ก็สิฟอกไตอีกนะ
เออ คุณยายตัดผมให้บ่ คุณยายว่า
แล้วมึงไปหยัง มึงว่าส่งหยัง
ส่งหยัง ทรงโมฮอคบ่ คันเฮ็ดขึ้นไปอีกนิดนึง
ไปกินเห็ด
สกินเฮดพุ้นเด้ รู้จักสกินเฮดพร้อม
เออเด้อ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กำลังว่าสิถามพอดี กินนมคือเก่าคุณตา
สิไปเรียนตอนไหน
อีก 15 นาทีก็ไปแล้วคุณตา
อ๋อ
โทรหาตาก่อน เขาสิไปเรียนเด้อ
คุณแม่ล่ะ
อยู่นี่แหละ คุณตา แม่อยู่นี่ แม่เข้ากะบ่ายมื้อนี้ เลยพาอีหล่าโทรได้
คุณยายไปคุยกับเขาอยู่
จ้า
โทรหายายหว่างหนึ่งแล้วก็เลยรู้ว่าน้าตักอยู่กับคุณตานี่ล่ะ
อ๋อ
หมอว่าจั่งใดแหน่
อ๋อ ที่เรื่องอันนี้ก็
บอกว่าฟังถือดีๆ <laughs> เออ ก็ซ่างเถาะ เดี๋ยวถามคุณยายเอาดอกซั้นน่ะ เดี๋ยวคุยกับแม่ดอก
เออ
เมื่อยบ่ บ่ได้นอนบ่เมื่อคืน
เมื่อยอยู่
ตาโยดอยู่
ตาโยด เขาเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้โรงบาล
โอ้ย ต้ม ข้าวต้มปลาหมึกบ่
คือมีแต่ซีฟู้ดดีแท้ อันโรงพยาบาล
เนาะ ห้องพิเศษเนาะ
ที่พูดดีอยู่
ห้องพิเศษเนาะ ธรรมดาละ พิเศษผู้เดียวหรือพิเศษรวม เออ
อันนี้ห้องพิเศษนี่
น้าตักว่าหยังครับ
คันแม่นห้องธรรมดาได้กินข้าวต้ม
ข้าวต้มหมู
บ่มีดอกข้าวต้มปลาหมึก
เขามีหวานให้บ่มื้อนี้
เออ มีของหวานให้บ่คุณตามื้อนี้
นี่อัน นี่ก็มันมีบักส้มเขียวหวาน
โอ้ ได้กินดีอยู่ตัวนี้
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งสวย
กินดีอยู่แล้ว
สวยเขาสิเอาหยังมาสู่กินเลย
โอ้ย ส่งมาไป
หืม
ส่งมาไป
อิหยังก็
ส่งมาไปหวะ
สูงแล้วไปบ่
ส่งมาไปส่งมาไป
ทรงอิหยังคุณตา
ทรงอิหยังคุณตา
เอ้าหนูว่ายายชายยังคุณตาท่าน
โอ้อีเหมียว ยัง ลาวเอาตอนหนูไปพร้อมกันคุณตา หาเทื่อทรงแล้วมันหาย
เอามันหายอยู่บ่
มีอยู่ มีอยู่คุณตา
โอ้
โอ้ จำได้เด้อเนาะ
ว้าย
จำดีอยู่
คุณตาเคยดมดากมันง่ายบ่ ฮะ
เห็นบ่ อีหล่ายังลืม คุณตาจำได้ เห็นบ่
เดี๋ยวก็ได้ดม รอแป๊บนึง
โอ้ย ว่าสิเอาให้เร็วๆ เด้อซั่นดอก คุณตานอนเมาความหวังอยู่
เออ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวสิเอาไปให้
ครับ
นอนบ่มื้อคืน คือกวนคุณยาย
ได้นอนแจ้เมื่อคืน
ไข้บ่มื้อคืน ไข้บ่
บ่ไข้อิหยัง บ่นั่นปานใด
จ่อยเด้ เบิ่งดูหั่น จ่อยหลาย
มาแต่เชียร์
จ้า
หนูเบิ่งดู ทรงผมคุณตาหล่อบ่
หล่ออยู่
พรบาร์เบอร์นี่
พรบาร์เบอร์ อุ้ย
ตี 2 แม่
ตี 2
คันหัวหลาย คุณตาเลยจับเลย ตัดก็ตัดเลย
ผมยาว โกนหนวดตัดผมพร้อมติคุณตา
หล่อเลยบาดนี้
ทีแรกคุณยายว่าจะเอาแบบของน้ำเนี่ย เอาบักนั้นก็บักอันโลนซ่าไง
โลนซ่า
แล้วไอ้ผู้เพิ่นเลยเอามาส่งสกินเฮดของเพิ่น
เอ้ย เว้าได้แล้วเว้าจ้อยๆ เด้คุณตา เว้าหลายมันสิเมื่อย
ก่อนฮู้ที่สุดนี่คือไอ้กบโทรมา เอาพ่อ ผู้ใดตัดผมใหม่ไว้ซั่นว่า โอ้ บ่ตัดมีร้านตัดผมไปตัดตัวบ่ตัด พรบาร์เบอร์ไปแล้ว
เอ้ย เก่งแล้วคุณตา
โดนแล้วนั่น ไอ้ออกมาทำงาน เอาพ่อเคยทรงผมใหม่นั่นน่ะ ไม่ ทรงผมใหม่ก็อัน บ่มีผู้ใดอันตัดให้ มีแต่อันพรบาร์เบอร์ตัดให้
อ๋อ อยู่โรงพยาบาลก็มีอันร้านตัดผมประจำตัวเนาะ
ฟรีพร้อม
ที่ร้านตัดผมแล้ว พรบาร์เบอร์ตัด
ให้คุณยายเปิดร้านตัดผมบ่
แล้วแต่ แล้วแต่หนูสิซื้อเครื่องมือให้
เก่งแล้ว คุณตาเว้าจ้อยๆ ล่ะ จักหน่อยก็ได้เมือบ้านแล้ว เบิ่งทรงนี่ แหม คุณตา ฟ้าวเมือบ้านเฮาเด้อ เป็นเดือนแล้วเด้อแหน่
เดี๋ยวเขาว่าเขาสิไปอันเอ็กซเรย์เบิ่ง แล้วก็ไปเบิ่งว่า อันที่ถาวรหรือบ่ถาวร ถามคุณยายเรื่องอัน เรื่องก็จ้อยเฮ็ดหยังก็
แต่เสือ
เจาะคอฟอกไตถาวร
คันมันเซาก็เฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดตั๊วพ่อ หมอว่าจั่งใดก็สิได้จั่งซั้นล่ะ คันซั้นมันก็บ่เซา
แต่ว่าบอกไอ้อ่อง เลยบอกยายพร โทรไปหาลุงวีว่าสิเฮ็ดจั่งใด เอาแบบใด
ให้ถามลุงว่าติ
เดี๋ยวติดแบบใดทีนี้
เนาะ ลุงเพิ่นฮู้จักเนาะ ก็ถามเพิ่นนั่นล่ะ
เออ เอาว่า ที่เจ็ดน่าจะเชื่อนะ โอ้ย บ่ให้กำลังใจคุณตาเลย
อุ้ย
อ้าว คือว่าจั่งซั้นล่ะ
เอา ฟ้าวเฮ็ดฟ้าว
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเมือบ้าน
หมาย ฟ้าวเมือบ้านเด้อ ก็บอกว่า
เออ
ก็บ่ว่าว่าซั่นว่า คุณตาว่าหนูบ่ว่า บ่ให้กำลังใจคุณตาว่าซั่น เอาให้กำลังใจคุณตาดูซั่น
ต้องหัว
เอ้า หัวเฮ็ดหยังคะ
หัวนำคำเว้าคุณตา
บ่มีแฮงก็หัว พาหลานหัวถือละ
คุณตา ฟ้าวเฮ็ด คุณฟ้าวเฮ็ด สิได้ฟ้าวเมือบ้าน ฟ้าวหายเด้อ
ครับผม
ครับ
อ้าว อัน คุณพ่อเฮ็ดงานบ่
นอนโกนสูบๆ อยู่
โอ้
เนี่ย อีหล่าก็สิไปโรงเรียนแล้วนี่คุณตา แม่น เดี๋ยวอีหล่าเลิกเรียนสิโทรหาใหม่ คุณแม่ไปเฮ็ดงาน
แม่น เดี๋ยวสิโทรหาเด้อคุณตา ไปแล้วคุณตาไปแล้ว ย่างไป ต้องเผื่อเวลา
สวยแล้ว
เออ เอา
เดี๋ยวโทรมาให้กำลังใจใหม่
เดี๋ยวสิโทรมาให้
เด้อ ปลอดภัยเด้อ
จ้า
คุณตาหายไวๆสิได้เมือบ้านเฮา
คุณตาหายไวๆ เด้อ
ครับผม
จ้า ส่ำนี้ล่ะไว้นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย